ไม่คิดว่าจะมา
ติดเที่ยว ไอโซมาอยู่ข้างหนูมาอยู่บนหนูเอออืม อืม
ช่างภาพพร้อมไหมครับ เอ่อคุณดิวครับวันนี้เราเข้ามาให้ปากคำเรื่องอะไรบ้างครับ
ก็ในเรื่องเรื่องเรื่อง ทุกเรื่องนะคะ
อืม
มันเยอะมากแล้วดิวก็แบบภาษามันยากอะเนาะแล้วก็ในเรื่องตามที่ทุกคนเข้าใจแหละค่ะว่าว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อืม
มาถือพี่ถือ
ได้ได้
ไม่ไม่ถือก่อนนะพี่พี่ถือไม่
จริงๆในรายละเอียดอะไรตรงนี้ค่ะมันก็เป็นรายละเอียดที่ที่ดิวอะพูดไปหมดแล้วแหละในคลิปวิดีโอถูกไหมแล้วก็ในรายละเอียดเชิงลึกทั้งหมดอะดิวว่าในสิ่งที่ดิวให้การกับทางตำรวจมันก็ค่อนข้างเป็นประโยชน์ประมาณนึงแล้วแหละก็เดี๋ยวให้กระบวนการทำวิถีของมันไปแล้วกันเนาะใช่เพราะว่ามันการที่มันต้องยืดยาวพูดกันต่อไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็
มีแจ้งเพิ่มอะไรไหม
อะไรนะคะ
แจ้งเพิ่มอะไรไหม
<coughs> แจ้งเพิ่มหมายความว่า
แจ้งความเพิ่มเติมสิ่งที่เราเคยให้ปากคำไป
ก็ ก็คือในเรื่องในเรื่องความทั้งหมดอะค่ะที่ดิวได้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 แจ้งไปก็ตามที่เคยให้ไปเลย
อืม
แล้วก็วันนี้ก็คือมายืนยันอย่างเป็นทางการ แบบถูกต้องที่นี่ใช่
ซึ่งมาเรามาในฐานะพยานแล้วก็เซ็นรับถูกต้องไหมครับ
อืม
<coughs> ดิวว่าในรายละเอียดในรายละเอียดเกี่ยวกับรูปคดีอะแล้วก็ภาษาต่างๆเพื่อความเป๊ะแล้วไม่คลาดเคลื่อนนะคะไว้เดี๋ยวถ้าทางนักข่าวมีโอกาสเดี๋ยวถามทางพี่ตุ้มเขาเองเลยนะคะ ก็ก็ก็น่าจะเป๊ะที่สุด
อย่างอย่างสาเหตุของการออกมาพูดครั้งนี้ค่ะดิวมันเป็นแค่เรื่องของการที่ทำร้ายร่างกายในวันนั้นในตอนนั้นอย่างเดียวเลยไหมคะ
ดิวว่าดิวว่าในในเหตุผลของการที่ออกมาพูดในเรื่องทั้งหมดอะ เอาตรงๆมันไม่ใช่ <coughs> ดิวว่ามันคือถ้าดิวตอบตรงๆเลยคือมันเป็นภาวะทางจิตใจดิวมากกว่าที่
อืม
วันนี้มันอาจจะอยู่ในโหมดที่ว่าจิตใจมันค่อนข้างแข็งแรงพอแล้วที่ควรจะพูดอะไรแล้วต้องพูดอะไร
อืม
ถามว่าในเรื่องการโดนทำร้ายร่างกายมันเป็นต้นเหตุไหม มันก็ ใจเราบางทีมันไม่สามารถตอบมาเป็นคำพูดได้อย่างละเอียดให้ทุกคนเข้าใจได้หรอกแต่ดิวเชื่อว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นมันมีทั้งเหตุและผลแล้วมันมีที่มาที่ไปในในในแบบของมันอยู่แล้ว
คุณดิวครับเรื่องคดีเราทำร้ายร่างกายจะไปแจ้งความที่สนทองหล่ออะไรยังไงเมื่อไหร่
ส่วนในเรื่องของคดีอะค่ะก็เดี๋ยวรอรอเดี๋ยวดิวรอคุยกับทนายอะไรให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวค่อยอัปเดต
ยังไม่ยังไม่กำหนดวันใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวค่อยอัปเดต
ก่อน
ครับ
อะไรทำให้คุณดิวมั่นใจ คุณเบนซ์อยู่หัวหัวระดับของเว็บมาเก๊า 888ครับ
ก็ ก็ ลองไปถามคนอื่นที่เขาอยู่ในวงนี้เขาก็คงรู้กันหมดแหละมันก็ เนาะก็ก็ก็ประมาณนึงอ่ะ
ก่อนจะมีการออกพูดเรื่องนี้มีการพูดคุยรายละเอียดกับคุณเบนซ์หรือคนอื่นมาก่อนไหมคะ
ไม่ไม่
อืม
จริงๆก่อนหน้าที่
อย่าถามคำถามอะไรที่ทำให้จะแบบเป็นอันตรายได้ไหม พูดจริงๆกลัวมากเลยเนี่ย
จริงๆก่อนหน้านี้เขามีติดต่อไปว่า
แล้วก็ไม่รู้ว่ามีดิวพูดจริงๆดิวก็ไม่ได้มีแบบดิวก็ไม่ได้ เตรียมตัวว่าจะเจอนักข่าวขนาดนี้ ถ้าดิวรู้อย่างเงี้ยดิวคงเอาทนายมาด้วยไง
อ่าอ่า อ๋อ
แล้วบางคำถามบางคำตอบดิวก็ต้องแบบรบกวนพี่สื่อมวลชนทุกคนจริงๆ
อืม
แล้วดิวก็ต้องขอโทษจริงๆที่แบบปกติอะถ้าทุกคนทำงานกับดิวหรือเคยถามคำถามดิวอะดิวตอบทุกคำตอบอยู่แล้ว
อืม
อืม
แต่พอมันมาอยู่ในโหมดเนี้ยบางอย่างดิวไม่สามารถตอบได้อย่างชัดเจน เพราะว่าบางคำพูดมันสามารถทำให้ดิว เป็นเรื่องเป็นราวได้
อ่า
get feel ปะ
อืม
อันนั้นวันนี้จิตใจของเราได้ปลดล็อกกับสิ่งที่เราเก็บมานาน
เออถามอะไรอย่างเงี้ย
มันได้ปลดล็อกไหมกับสิ่งที่เราเก็บมานานกว่าที่จะได้พูดว่าความจริงมันคืออะไรที่เข้าโรงพยาบาล
ก็ <coughs> ก็ได้ผลลัพธ์
อืม
ก็รู้สึกก็รู้สึกสบายใจขึ้น
อืม
แล้วก็ถามว่าถามว่าในวีควีคนั้นหลังจากที่พูดอะเราก็รู้สึกแย่ไปเลยนะอาทิตย์หนึ่งแต่มันก็เหมือนเป็นการทลาย ความรู้สึกบางอย่างที่มันมีอยู่ตลอดในใจแหละ
อืมอันนี้มันโล่งเลยมะ
อืม
มันก็ไม่ได้โล่งหรอกแต่มันก็ดีขึ้น
อืม
แล้วเราดิวก็ต้องขอบคุณทั้งขอบคุณทุกคนจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นทั้งพี่ๆสื่อมวลชนทุกคน แล้วก็แฟนคลับเพื่อนผู้ใหญ่ทุกคนที่ให้กำลังใจ
อืม
คือ คือดิวว่าเอาตรงๆนะดิวว่าดิวไม่ได้รู้สึก ใจดิวไม่ได้ดีขึ้น เพราะดิวได้ออกมาทำอะไรแบบนี้หรอกแต่ใจดิวดีขึ้นเพราะพอดิวได้พูดออกไป
อืม
แล้วดิวรับรู้ feedback ของหลายๆคนรอบตัว มันก็ทำให้ใจเราฟูขึ้น
อื
ค่ะ
อืม
ม
ดิวมีความกังวลเรื่องความปลอดภัยของตัวเองมากน้อยขนาดไหนไหมคะ
ดิวว่าในส่วนตรงนี้ค่ะทาง เขาเรียกว่าอะไรอะ <coughs> ทางกรมตำรวจแห่งชาติ
เจ้าหน้าที่
อืม
อืม
ก็ก็ น่าจะแบบว่าดูแลดิวประมาณนึงแล้วก็ส่วนในเรื่องความปลอดภัยอ่ะ
อืม
ดิวดิวก็ดูแลตัวเอง
อืม
แล้วก็พยายามใช้ชีวิตอย่างมีสติอยู่แล้ว
อืม
เราก็ไม่ได้ไม่ได้อยู่ในหมู่ที่แบบไปในที่ที่น่ากลัวหรืออะไรขนาดนั้นอยู่แล้วอะ
อืม
หลายคนมอง
ค่ะแล้วเราก็ไม่รู้ว่าบางทีเราต้องยืนอยู่บนโลกความเป็นจริงบนสังคมไทยที่ว่า
ย้อนกลับ
โลกเรามันอาจจะเป็นแบบนั้นก็จริงแต่ดิวเชื่อว่าบ้านเมืองก็มีกฎหมายเนาะแล้วก็มีขื่อมีแปรแล้วในเวลานี้มันก็มีโซเชียลมีเดียต่างๆแล้วมันก็มีอะไรแล้วก็ ใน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 ตอนเนี้ยที่เราใช้ชีวิตอยู่เราก็เชื่อในเรื่อง เวรกรรมอะ ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วก็หวังว่าสิ่งที่เราทำถ้า มันเป็นสิ่งที่ดี และก็สามารถช่วยสังคมได้บ้าง ก็ขอให้มีสิ่งดีๆย้อนกลับมาในชีวิตเราค่ะ
อืม
หลายคนมองถึงเรื่องความกล้าดิว
อืม
ความกล้าของดิวที่ออกมาพูดถึงเรื่องนี้
เราได้มีการปรึกษากับสามีเราไหม
ตอนนั้น
<coughs> ไม่ได้มีเลยค่ะ
เออเออเออ
ไม่ได้ปรึกษาเลยค่ะ
แต่ว่าพอเราพูดออกไปแล้วมันก็กระทบทั้งธุรกิจสามีเราคนไปเปิดว่าเปิดนู้นตรงนี้มันสูญเสียความเป็นส่วนตัวเยอะไหมอ่ะ
อ๋อไม่ค่ะไม่ได้กระทบไม่ได้กระทบในส่วนของธุรกิจของสามีเลยนะคะต้องส่วนส่วนในส่วนของของเซฟเนี่ยต้องชี้แจงผ่านตรงนี้ได้เลยว่าไม่ได้มีผลกระทบอะไรเลย
อืม อืม
ในส่วนธุรกิจของเขาเพราะเขาไม่ได้ทำธุรกิจอะไรที่ไม่ดี
อืมอืม
แล้วก็แล้วก็เขาไม่ได้ทำอะไรที่มันจะสามารถกระทบกับเขาได้
อย่างความ
ถามว่าถามว่ามันอาจจะมี feedback บาง feedback มาบ้างแต่ ดิวมั่นใจว่าในในครอบครัวของเราอะค่ะเราเรารู้กันอยู่แล้วว่าเราเป็นยังไงแล้วก็เราใช้ชีวิตอยู่บนความเป็นจริงอะเนาะ
อืม แล้ว แล้วอย่างของดิวเองล่ะคะ ร้าน ร้านเสริมสวยเองมันเป็นยังไงบ้าง กระทบขนาดไหน
ที่มีคนไป
อืมในส่วนร้านเสริมสวยใช่
ไปตรวจสอบ
อืม
ไหมคะก็ก็ตามที่ทุกคนเข้าใจนั่นแหละว่าว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่อย่างที่ดิวบอกอะค่ะว่าแบบบางเหตุการณ์มันอาจจะเกิดขึ้นแต่บนบนบนเราในยุคปัจจุบันนี้อะค่ะบ้านเมืองเราก็ค่อนข้างมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ทำให้เราสามารถปกป้องตัวเองได้อะเนาะมันก็เป็นไปในตามรูปแบบของมันแต่ถามว่าตอนนี้ถ้าถามถึงผลกระทบกับร้านเสริมสวยไหมบอกได้เลยว่าไม่มีไม่มีผลกระทบอะไรเลยต้องขอบคุณลูกค้าทุกคนที่น่ารัก
อืม
<coughs> กับเราทุกคนมากๆยอดก็คือดีขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำแล้วก็น่ารักทุกคนก็ยังไม่ได้รู้สึกอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ระหว่างที่เราออกมาพูดมีอีกฝ่ายตรงข้ามเขามาคุกคามไหมว่าให้เราหยุดพูดหรือว่าอะไรมันมีมะ
ไม่สามารถตอบได้เลย
อืม อืม
เรื่องของการข่มขู่ก็ไม่มีใช่ไหมครับดิว
เรื่องของการข่มขู่ไม่มีหรอกค่ะ
อืม
ค่ะเพราะว่าเพราะว่ามันก็คือคือเราก็ก็เป็นตามไหนตามนั้น
อืม
แต่ว่าไม่มีปัจจัยอะไรที่ทำให้เราหยุดที่ ที่จะดำเนินต่อเรื่องนี้ได้เลยถูกไหมคะ
หมายความว่าอะไรนะคะ
หมายความว่าไม่มีปัจจัยอะไรที่จะทำมาแบบหยุดเรื่องนี้ของดิวได้
ไม่
คือดิว่าเรื่องนี้มันก็มีกระบวนการแล้วมันก็มี
แล้ว
<coughs> step ของมันในการที่มันจะเป็นอยู่แล้วพอตอนนี้ค่ะมันเป็นเรื่องของทางตำรวจที่เขาจะต้อง handle เรื่องนี้แล้ว
อืม
มันก็คือให้ตำรวจทำหน้าที่ของเขาอย่างดีที่สุดไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนตัวเราประชาชนคนไทยทุกคนอะไรอย่างเงี้ยเราก็เชื่อยังต้องเชื่อในความยุติธรรมอยู่เพราะเราก็ยังอยู่ในประเทศประเทศนี้
อืม
เราก็หวังให้มันออกมาให้ดีที่สุดแล้วดิวก็ต้องขอบคุณทางทางทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นพี่ตุ้มผบตรพี่ต่อศักดิ์หรือใครก็ตามที่ที่มีส่วนร่วมแล้วก็ช่วยผลักดันให้สิ่งที่ดิวพูดออกมามันมันไปในทิศทางที่ถูกต้องมันก็เลยก็พูดกันตรงๆอ่ะมันก็สร้างความหวังให้กับคนที่อยากให้ทุกอย่างมันอยู่ถูกที่ถูกทางมันก็เป็นแบบนั้นนะคะมันไม่ได้แบบเกิดพูดไปแล้วมันหมดกำลังใจอ่ะนึกออกไหม
อย่างตอนนี้ชีวิตของดิวเองคือหลักๆคือจะอยู่ที่ไต้หวันเป็นหลักเลยหรือว่ายังไง
ชีวิตของดิวก็ดิวยังทำงานอยู่ค่ะแล้วก็ก็ไม่ได้หลักๆอยู่ไต้หวันหรอกไปไปมามา
อืม
ปกติ
ดิวในแง่ของเรื่องคดีที่ทำลายร่างกายเราอะเราได้คุยกับทนายไหมว่ามันจะเอาผิดได้มากน้อยแค่ไหนในส่วนนั้น
ยังไม่หมดอายุความค่ะคือถ้าหมายความว่าถ้าเราจะเอาผิดมันยังมีเวลาอยู่เรายังทำได้
อืม
แต่ถามว่าถามว่าใน
ณวันนี้
นะ
ความรู้สึกณวันนี้เราจะเอาผิดแค่ไหนถ้าถาม
คือในในส่วนตรงนั้นน่ะเราก็เลยอยากพูดตรงๆอยากตอบให้มันถูกต้องให้มันทุกอย่างในวันที่ดิวมีทนายอยู่ข้างตัวแล้วก็อะไรถูกต้องไป
อ๋อ อ๋อ
ค่ะ
โอเค อืม โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ใช่ รายละเอียดอื่นๆของคดีก็ไปถามพี่ตุ้มได้เลยไปถามตำรวจได้เลยเพราะว่าดิวตอบมั่วๆแล้วเดี๋ยวโดน
อ่าอ่าอ่า อืม
อ่า
อ่ะดิวพูดถึงแฟนๆหน่อยละกันค่ะหลายคนให้กำลังใจดิวหลายคนเป็นห่วงค่ะดิว
อืม
ก็ขอบคุณดิวต้องขอบคุณสำหรับกำลังใจ
จะถามไม่ผิดนะ
อืม
อืมอ่ะดิวขออนุญาตถามอีกเรื่องหนึ่งก่อนก่อนหน้านี้ที่เราออกมาแฉคนคนก็ขุดเอาคลิปเก่าๆที่เราเคยให้สัมภาษณ์มาว่ามันเป็นเคสเดียวกันหรือเปล่าอะค่ะที่โดนกรอบรูปอย่างเงี้ย
ก็ ก็
กระจกเหรอ
แล้วแต่แล้วแต่
อ่า
แบบไม่อยากไม่อยากย้อนไป
อืม อ่าโอเค
อืม
โอเคค่ะ
โอเค
โอเค
ขอบคุณค่ะดิวค่ะ
ครับ แป๊บนึงถือกันนะครับจะถ่ายรูปให้แล้วค่ะแป๊บนึงก่อน
โอเค